สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ กรุณาชมคลิปให้จบคลิปด้วยนะครับ ข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเราที่สรรหานำมาฝากนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนมีราคา เท่าไหร่นะครับเหรียญแบบไหนเป็นที่นิยม นะครับ เหรียญแบบไหนราคาเป็นหมื่นเป็นล้าน เป็นแสนนะครับ ก็เช่นเดียวกับคลิปนี้นะครับผมก็จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา1บาทในสมัยรัชกาลที่9ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ500,000 บาทเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ เหรียญภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ เป็นเหรียญ1บาทในสมัยรัชกาลที่9ที่ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนก็คงจะรู้ดี และก็ได้ใช้จับใจในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ1บาท รุ่นแบบภาพตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ ยังไม่มีราคานะครับส่วนเหรียญชนิดราคา1บาทในสมัยรัชกาลที่9ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ500,000 บาทถ้าสภาพสวยๆณปัจจุบันนี้นะครับที่ผมได้พูดมาข้างต้นนะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับต้องเป็นเหรียญชนิดราคา1บาทตราแผ่นดิน ปี 2493 นะครับ ถึงจะมีราคาแพงเหรียญละ500,000 บาทเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับจึงทำให้มีราคาสูงนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา1บาทในสมัยรัชกาลที่9ตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2493 นะครับ ปีที่ผลิตนะครับ ท่านเพื่อนมีอยู่หรือว่าพบเจอนะครับเป็นเหรียญที่มีราคานะครับสำหรับ เหรียญ1บาท ปีพ.ศ. นี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ราคา สูงนะครับผม แล้วก็อนาคตก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ1บาท รุ่นนี้ปีพ.ศ. นี้นะครับก็คือปีพ.ศ. 2493 นะครับ แต่ไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายนะครับก็ให้เพื่อนๆชมภาพ ตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ เพื่อนๆมีอยู่หรือว่าได้พบเจอนะครับก็จะได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ก็ถ้าสภาพสวยๆใหม่วิ่งเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ 500,000 บาทเลยนะครับต่อ1เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาหน่อยนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 100,000 นะครับอาจจะ 100,000 200,000 300,000 400,000 นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับในส่วนเรื่องของราคานะครับ ท่านเพื่อนมีอยู่หรือว่าได้พบเจอนะครับก็ให้รู้ไว้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงมากเลยนะครับก็ ชมนะครับผมภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมชัดๆนะครับ แล้วก็จดจำให้แม่นนะครับผม เป็นเหรียญ1บาทนะครับตราแผ่นดินนะครับ ปี 2493 นะครับผมก็ได้ขึ้นภาพไปชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญแล้วนะครับ ก็ชมให้ชัดๆนะครับผมเป็นเหรียญที่มีราคาแพงมากเลยนะครับ